ผมไม่รู้นะครับว่าคนที่เติมเกม PB เนี่ยสายเติมแบบเติมเยอะๆเนี่ยผมไม่รู้นะแบบเขาเติมเนี่ยเขาแบบมี cash กันเท่าไหร่นะแต่ว่า ID นี้ 5 ดาวฮีโร่ top one นะครับชื่อ top one นะครับ cash 2 ล้าน 5นะครับ ก็ ID นี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็น 3 ล้าน cash นะครับแต่ว่าพี่เจ้าของ ID เนี่ยเหมือนว่าไปซื้อ item ใช้ของใช้ cash อะไรของเขาเนี่ยแหละนะครับก็เลยเหลือ2ล้าน5นะครับผมซึ่ง โอ้โห แม่งเป็นล้านเลยนะครับเดี๋ยวคลิปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ID 5 ดาวฮีโร่ cash เยอะขนาดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูสิว่าใน ID เขาเนี่ยมีปืนอะไรบ้างนะครับผมคลิปนี้ไม่พูดเยอะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง taplaygame มันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาด1.5 ล้านนี่เท่าไหร่วะน่าจะเป็นหมื่นนะคนดูน่าจะหมื่นสองหมื่น สองหมื่น 25,000 26,000 27,000ใช่ป่าวะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายามรีวิวแบบว่าให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าคลิปที่ผมทำคลิป รีวิว ID ตัวเองไปเนี่ยมีคนบ่นผมนะก็คือประมาณว่าผมเลื่อนเร็วนะครับผมไม่ได้ว่าเขานะ ผมไม่ได้ว่าเขานะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องปรับปรุงนะครับผมและถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผม รีวิวไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยละกันแต่พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่พูดเยอะไปเรามาดูกันเลยอันดับแรกครับ TJ7 ครับ209วันนะครับไอ้นี่ โมติดลำกล้อง <laughs> โมติด scope ช่างมันเถอะนะครับเป็นร้อยเป็น 1,114 วันกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ AK Bomb ก็มี นะครับปืนนี่ครับโอ้โหอาร์คปืนนี้นี่พันวันเลยไอสปอร์ตนะครับ119วันเนี่ยมาจะค่อยๆเลื่อนละกันนะ จะค่อยๆนะครับนะ ค่อยๆละกันแต่ว่า ID นี้นี่โหจัดเต็มมากคนดู <laughs> จัดเต็มมากนะครับดูดิเนี่ยผมจะเอาที่มันเด่นๆนะครับทีเจ็ดตัวนี้ถาวรนะครับผมตัวนี้ก็ถาวรโอ้โหเนี่ยไปงานเกมบาเลต ID นี้มีครับ นะฮะบาเลต ID นี้มีทั้งบาเลตที่งานเกมตัวนี้ไอบาเลตราคาหลักหมื่นอ่ะ ไอบาเลตราคาหลักหมื่นอ่ะแล้วก็ไอบาเลตตัวสีม่วงถาวรนะครับผม เนี่ยห้องแท้ป่ะห้องแท้นะเว้ยห้องแท้มากเลยนะครับ M200 ครับดาโกนอฟ CS นะครับผม ปืนโค้ดนี่ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะครับคือไม่น้อยเลยนะครับรู้สึกว่าซีรีส์ไบโอนี่คือพันวันขึ้นเลยนะ <laughs> เป็นพันวันเลย SBU นะครับแล้วก็ T2 ตัวนี้ถาวร BSK นะครับจะค่อยๆเลื่อนไป Jackhammer s o c k e r Tech นะครับผมพลาดอันไหนก็ ขอโทษด้วยกันนะคนดูนะซองควงขาวมีนะครับผมซองซอมบี้สเลเยอร์ถาวร ทำไม ID กูไม่มีทำไม ID กูสุ่มไม่ได้ ซองซอมบี้พันกว่าวันเลย โอ้นะครับ จะค่อยๆเลื่อนนี่อันนี้ก็ตำนานนะครับบอกเลยว่ากระบอกนี้คือปัจจุบันหายากมากนะครับ Desert Eagle สีทองนะครับผม ปืนคู่นะฮะ Desert Eagle คู่นี่พก Uzi นะครับ ก็ตามนี้นะครับนี่ปืนถาวรไม่น้อยนะก็ดู คือของถาวรของเขาเยอะมากนะครับพูดเลยว่าเยอะมาก นะฮะนี่ รู้สึกว่าปืนโค้ดที่งานเกมเนี่ยส่วนมากที่ผมเห็นนี่คือเขาจะไม่พลาดเลยนะคนดูผมย้ำเลยว่าไม่พลาดนะครับส่วนมากเป็นเจ้าของไม่พลาดนั่นเลย นะครับอาร์คบูเนาะ เนี่ยเด่นๆนะครับ ประมาณนี้นะคนดู ถ้าเลื่อนไวอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยกันนะครับก็ลองไป slow คลิปเอาละกันนะ ตรงนี้ขอเลื่อนไวหน่อยเพราะมันสำหรับผมว่าผมมองว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรให้แบบให้กรี๊ดครับจ้ะยังไม่มีอะไรให้กรี๊ด ยังไม่มีอะไรให้กรี๊ด ปืนเยอะมากครับผมบอกแค่นี้เลย <laughs> ปืนเยอะจริง ดูดิ ปืนเยอะขนาดนี้นะครับ เป็นผมนี่โห เปิดไม่หวั่นไม่ไหวแน่นอน ดูดิฮะ โอเค นี่ Barrett โอ้โห sniper มาละ มาครับตรง snipe ละอ่ะ ไว้นิดนึงไว้นิดนึงมันไม่ค่อยมีอะไรมากมาย <laughs> มันเป็นอย่างละวันนี่นะครับอันนี้ T2 Red Star นะครับ483วัน นะครับ มีซองเก่าๆด้วยนะมีนี่ซองตัวนี้ Lion Heart โอ้โหนี่ช่วงยุคกาลิน่า ยุคนั้นนี่คนเล่นเยอะมากนะครับ ซองสนิมนะครับ PBNC นะครับ หลายคนอาจจะชอบผมก็คิดถึงเหมือนกันซองตัวนั้น ก็ประมาณนี้นะครับนี่ มาถึงตรงปืนพกแล้วก็ไม่มีแล้วละเนี่ย ตรงนี้เริ่มไม่มีแล้วละอันนี้พูดได้เลยว่าไม่ค่อยมีแล้วละ เนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วละ ปั๊บเดี๋ยวดูตัวละครกันนะครับตัวละครนะครับผมโอ้โห308วันนะครับผมแม่เกือบปีเลยทีเดียวนะครับผมก็ปีนึงแหละเอาจริงๆอ่ะ <laughs> นะครับตัวละครไอดอลถาวรนะครับตัวละครนี่อันนี้ตัวละครซื้อที่งานเกมนะครับผม HP บวก10นะครับตัวนี้ นะ ตัวนี้ถาวรแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้แคสซ่อมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าไม่พลาดนะครับตัวละครเล่นเจอนะครับ172วันนะครับ โอ้ตัวละครนี่อะไรวะสควิดเกมป่ะ เป็นพันเลยนะครับอันนี้ได้มาอย่างไงวะผมลืมละ นี่ครับโอ้โหตัวละครเลือด120เนี่ยเขาเปิดไว้ไม่น้อยเหมือนกันนะคนดู <laughs> เปิดไว้แบบ3คู่เลยมั้ง นี่ครับ ตัวละครเรื่องของหน้ากากตัวนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากมาย นะครับ เพราะว่ามันไปอยู่ข้างบนหมดแล้วนั่นเองนะครับผมนี่ มาดูตรงเรื่องไอเทมกันนะครับมาดูตรงเรื่องไอเทมกันนะครับ โอ้โหนี่ครับไป100 กว่าวันนะครับผมนะไป100 กว่าวันนะครับ <laughs> ไปร้อยวัน up นะครับใช้คำว่า100วัน up เลยนะครับตรงไอเทมตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะครับมันก็เป็นไอเทมที่แบบ ทั่วไปนะครับใครก็ส่วนมากก็คงต้องมีนะครับส่วนมากที่พูดถึงคือสายเติม <laughs> ส่วนมากที่พูดถึงคือสายเติมอ่ะนี่แหละนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับไอเทมฉายาอะไรอย่างนี้มีครบอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค จบคลิปได้เลยนะพูดถึง <laughs> แต่ยิงสักหน่อยละกันแต่ยิงสักหน่อยละกันเพราะว่า แบบว่าเผื่อบางคนอยากมาดูแบบ ยิงบ้างนะครับเผื่อบางคนมาดูแบบยิงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปหาห้อง ลุยดีกว่านะครับ ID 5 ดาวตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดูนี่โหคนยุคนี้ <coughs> ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่า รู้จักกันหรือเปล่า VZ ครับน้อง นี่ครับเพจอต ชิบหายแล้ว ไป no โอ้ลูกซอง ยิงไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ดีโดนลูกซองเมื่อกี้ระยะมันใกล้ไปคนดูไม่หรอกกูยิงไม่โดน <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับมาแล้วครับ อะไรเนี่ยแหละแบบนี้ยัดได้เลยเนี่ยแบบนี้รู้จักป้า VZ ในตำนานนะครับน้องเฮ้ยตัวพี่บอ อ้าวเดี๋ยว นี่รู้จักเปล่าโอ้โหปืนในตำนาน แป๊บนึงเดี๋ยว นี่สองนัดตอนนั้นแหละ ดูดิ ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย แป๊บนึงนึงโอ้ยติดเพื่อนติดเพื่อน แป๊บนึงนึง มาเรากดมีดแล้วคนดู เดี๋ยวได้เวลาไปทีมคนแล้ววะ นี่ไง ที่หมดอ่ะที่หมดอ่ะโอ้โหโดนทางขวาตัวทางขวา เฮ้ย เรียบร้อย
Double kill. Triple kill.
โอ้โห ยิงชิวบอกเลยว่ายิงชิว มาดิเอาปะล่ะเอาเปล่าระยะเนี้ยเอาเปล่า อยากงัดกับลูกซองว่ะเฮ้ยข้างหน้า อะไรอะไร โอ้ปืนมีมันก๊อตขนาดนี้น้อง <laughs> นานๆทีแม่งเล่นกันหนุกนะบีแซดอะจริง เฮ้ย นี่อดิน้องอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุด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 มันกูลุดมันกูลุด เพื่อนเราโดนเซตหย่อไปแล้วก็ดูนะเพื่อนเราโดน เพื่อนเราโดนยึดตูดกันหมดแล้วเนี่ยเพื่อนเราโดนยึดตูด เฮ้ยเพื่อนอย่าพังดิทางซ้ายอ่ะไปทางขวา เมื่อกี้จะเก็บวีแซดผมหรอคุณเก็บวีแซดผมหรอ เฮ้ยยาง เสร็จหนึ่ง เสร็จสองไหม เสร็จสองดิครับ เจ็บว่าเจ็บเรียบร้อย นี่เอาดิเอาดิ หมดอ่ะบอกเลยโดนซ้อมมาบอกเลยว่าโดนซ้อมแน่นอนครับน้อง บอกเลยซ้อมแน่นอนนะพี่ซ้อมแน่นอนนะจังหวัดเนี้ยน้อง ซ้อมแน่นอนนะซ้อม เฮ้ย จะบอกนะว่า กูแตกเรียบร้อย ข้อเสียของวีเซก็คือถ้ายิงรัวเกินไปเนี่ยนะครับมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ คือถ้าจะรัวเนี่ยต้องรัวในแบบว่าคือเราต้องแบบมั่นใจพอต้องแม่นพออันนั้นถึงจะโดนเนี่ยถึงแบบถึงจะดีนะครับแต่แบบถ้ายิงแบบมั่วๆเนี่ยรัวแบบมั่วๆนี่คือจบเลยนะ แต่เมื่อกี้ผมยิงสุ่มๆจะละ อะไรอะไรอะไรเนี่ยใกล้ๆนี่คือยัดเลยเนี่ยใกล้ๆยัดแม่งเลยเนี่ยโอ้โหขี้ตายย้ำๆเนี่ย นี่ ปืนแม่งโคตรแรงอะ <laughs> ปืนแรงมาก มาดิ มาดิกับน้องมาดิกับน้อง มาดิกับน้องโอ้ยนวดอะโดนนวดหมดอะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปตามเก็บนะครับ กดมีดขึ้นมาครับ เสร็จหนึ่งครับ โอ้ยหันมาเห็นหนูพอดีเลย <laughs> โดนทิ่ม <laughs> อีตานะติดใจปะ <laughs> มาครับคนดูครับต่ออีกสักยกนะครับหวังว่ารอบนี้จะได้ทิมสักคนนะครับแต่ด่านมันไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่มันไม่เหมือนด่านเมื่อกี้นะ อุ้ยใจเย็นกับพี่ ยิงตูดมาละโอ้ย วิแป๊บนึงก้มก่อนก้มก่อนก้มก้มก้มนะก้ม ก้มก่อนก้มก่อนนะ หาไส้เดือนมาก่อนตอนนี้ ก้มปั๊มยาเพื่อหาไส้เดือนเฮ้ย ปาระเบิดมาเก่งดีเนี่ยโอ้โหดีไม่โดนเลย นี่ระยะไกลก็เอาอยู่นะครับ ถ้าอนาคตตัวนี้มันมีสโคปหรือแบบมีอะไรที่มันเล็งได้นะ มันจะโกงมากเอ้ยมันก็เล็งได้นี่หว่าแต่แบบไม่ใช่อย่างนี้ดิ <laughs> กูไม่ถนัด <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ดิมันไม่ได้คนดูไม่เอาแบบนี้ดิ นี่ ผมไม่ถนัดอะแต่ก็จะลองยิงดูนะเดี๋ยวลองที่ลอง ดูดิมันไม่ถนัด อุ้ยเอาว่ะ เอาว่ะอุ้ยเฮ้ย อ้าวเดี๋ยว อะไรของกู กินเลือดดังเอื้อกเลยโอ้โหกระสุนปริศนาโอ้โห แม่งกระสุนปริศนาแม่งมา นี่ โดนมาละ ก้ม หาก่อนมาดูหาก่อนยิงโดนไปหนึ่งนัดครับโอ้ย ปาระเบิดกันแม่นเหลือเกิน มีแฟลชด้วยอย่างนั้นเหรอ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว นี่ เฮ้ยตูมเรียบร้อย สวัสดีจ้าเรียบร้อยหลับจ้า bye bye ฝันดีจ้าฝันดีกับน้องฝันดีกับน้องฝันดีกับน้อง ปืนพี่แรงกับน้อง <laughs> เห็นนะ โอ้ยใจเย็นๆโผล่หัวมันอย่างเดียวก็โดนสิครับพี่ชาย สะสมกันนะจ๊ะ เรียบร้อยฝันดีครับ ฝันดีครับผมโอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โหมาไม่พักเลยวะเฮ้ย อยู่ไหนอีก โอ้ อยู่ไหนหมดโอเค นะจบสักที <laughs> ติดใจเลยตอนแรกบอกเฮ้ยเล็งไม่ถนัดโอ้แต่พอยิงได้ปุ๊บแหม กูนี่เพลินเลย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการ เรียกได้ว่ามารีวิว ID 5 ดาวสั้นๆแต่คลิปหน้านะครับผมว่าผมจะเล่นบาเลตสีเทาใครดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ทีนะครับว่าอยากให้ผมเล่นอีกหรือไม่คือครั้งหนึ่งผมเคยทำคลิปเล่นไปแล้วนะตอนที่มันมาแรกๆอ่ะก็คือตอนที่แบบไปที่งานเกมเนาะแล้วมีคนแบบว่าซื้อมาเอ้ยสุ่มถุงลัคกี้แบงค์มาก็ ถ้าใครดูคลิปช่วงนั้นนะก็จะเข้าใจดีว่ามันได้มาอย่างไงนะครับผมนะ ก็คือบาเลตเนี้ยมีมูลค่าตั้งหลักหมื่นเลยนะคนดูมีมูลค่าตั้งหลักหมื่นเลยนะหมื่นกว่าบาทถึงจะ ได้มันมานะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นเนี่ยก็เม้นว่าบาเลตละกันนะครับเม้นว่าบาเลตพอนะครับผม โอเคไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณรับชมมากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm